โอ้โห ตอนนี้แตกตื่นกันนะครับ ที่ชุมชนยูทูบเบอร์นะครับผมนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่ ช่องนุกกี้แฟมิลี่นะครับ บ่าวศรบ้านจำปาดงเหนือครับผมนะฮะ ตอนนี้มีการแตกตื่นมีรถเข้ามาครับผม
เป็นรถคันสี
มี
จอดไหน
รถคันนี้เขาจะมาหาใคร ฮะ
อืม
โอ้โห
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
อ่ะไปอีกแล้วนะครับ โอ้โห มีแต่จักรยานไฟฟ้าเต็มเลย
พี่น้อง
ฮะ ตาชาญมาเหรอ จริงหรือเปล่า
ใครยังไม่ได้ขวางทางรถ
ไปเลยครับ ไปเลยครับ โอ้โห จักรยานไฟฟ้าเร็วกว่าเราครับ ตอนนี้ โอ้โห อ่ะเราจะข้ามสะพานรักจำปาดงนะฮะ โอ้โห ได้ยินข่าวว่ามากับจิโกนะฮะ จริงหรือเปล่านะไปดูครับ ตาชาญมาจากขอนแก่นนะ อ้าว มากับหนุ่มญี่ปุ่นแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตา
สวัสดีตาชาญนะฮะ
เลย
โอ้มา tag team เลย
โอ้ตารอเลย
ทีมงานนะครับ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ยนัดกันมาแน่เลย
ดูนิ้วตาชาญก่อน
นิ้ว
โอ้โห โอ้โห โอ้ย
รู้สึกว่ามืออยากยกขึ้นมาทันทีเลย รู้สึกว่ามือเป็นอะไรไม่รู้ทำไมมันอยากยก
เขามาเสื้อคู่นะฮะ
อาชิโกเปิดท้ายจะได้ช่วยกันยกลงไป
เปิดดากเปิดดาก
โอ้ตาชาญมาเสื้อสีส้มนะฮะ ปู่พองก็อยู่ข้างบนนะสวัสดีครับปู่ครับ โอ้ขอโทษครับนะฮะ นะฮะเอาอะไรขึ้นมานะครับผม
จีน เด้ออย่าเข้าไป อย่าซูมเข้าไป โอ้โห
โอ้มีหม้อมาด้วย
มีหม้อขนมจีนด้วยนะคะ
ตรงนู้นน่ะเขานอนได้
อืม
ไว้นี่มันดีไหมเอาไว้นี่
เอาไว้นี่ดีไหม
เดี๋ยวเอ็ม
ลุงพักอยู่ตรงนั้น ขยับมาตรงนี้นะครับ พอดีคุณลุงพักผ่อนนะครับ
ขาวขึ้นเลย
แดดแดด
มีความเป็นหนุ่ม
แดดด้วย
รู้สึกยังไงดี
เดี๋ยวให้ตายืนตรงนี้ดีกว่าตรงนี้
ในร่มในร่ม
ตาเข้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีหมวกแล้วมีหมวกแล้ว
ตามีหมวกแล้ว
จะบอกว่า
เราอยู่ในร่ม
แดดเนี่ยเวลาเสยผมมันจะสะท้อนวับวับที่มือตาด้วย
เซลมีเซลอีกมีเซลอีก
คำถามแรกตาไปเที่ยวมาไปเที่ยวที่ไหนบ้าง
ดอยตุงดอยตุงถ้ำนางนอนก็ปิด
อ้าวเหรอ
ปิดไม่ให้เข้า
เป็นช่วงฤดูฝนเนาะ
ใช่ไปเปิดกันยา30กันยาโน่น
ฤดูฝนแล้วถึงจะเปิด
เปิด30กันยาโน่นก็เลยไม่ได้เข้า แล้วก็ไปถ้ำลิงก็ไปหลายที่ไปทุกที่ในเชียงราย
วัดร่องขุน
วัดร่องขุนไป
ครับ
วัดห้วยปะก้างไป
ดูครับ
วัดเสือเต้นไป
แถวเหนือหมดเลย
ไปหมดเลย
จำได้หมดเลย
ตันนะให้ FC ดู
เห็นแต่กล้องตันนะ
ดู
โอ้โหอะไรกับตัน
กัปตันมาใหม่
อะไรอีก
สิ่งนี้นะกล้องไหน
คิดถึงคิดถึงสนุกครับสนุกครับคิดถึงครับ
ดีใจด้วยที่ตา
ผ่านบ้านพี่ละวันด้วย
อืม
เห็นป้ายเห็นป้ายว่า
พิษณุโลก
ไปถึงพิษณุโลกเลยเหรอครับ
ดีใจแล้วนะ
คุณตาผ่านป้ายสุรินทร์ไหม
ผ่านเพชรบูรณ์ผ่านอะไรไปเนาะไปที่เราไปอ่ะเสือไปที่เขื่อนน้ำหนาวน่ะแล้วก็ไป
อ๋อ
ก็เห็น
อุทยานแห่งชาติ
ออนกันเดียวกับที่โก
น้ำหนาว อืมอืม
ไปเขาขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้ก็ตื่นตั้งแต่ตี 2
โอ้ตื่น
ตาไปกี่วันกี่คืน
ที่สอง
ก็รู้สึกว่าประมาณ9วันประมาณนี้นะไปตั้งแต่วันศุกร์
9 วันเพราะวันนี้วัน
ประมาณนี้แหละ
บอกว่าจะอาทิตย์เดียว
โอ้โหมันเปิ่น
มันเพลิน
มันเปิ่นไป
มันเพลินไป
มันเปิ่นไป
มันเพลินนะฮะ
มันเที่ยวไปแล้วก็ไปพะเยาไปอะไร
นี่นะครับก็บรรยากาศนะครับ
คือแวะหลายที่แวะหลายที่
คุณตาชาญมานะครับ ไปเที่ยวมานะฮะ
คราวนี้ตาชาญจะเหมือนย้อนวัยนะ เหมือนอายุเท่าที่โกเลยอ่ะ
ขาวขึ้นจริงๆนะ
ขอบคุณนะครับพี่สม
วันนี้แต่งตัวเหมือนคาวบอย
ไม่คือเราแต่งคู่กัน
แต่งคู่กัน วันนี้มาแนวสีส้ม
ตาไปหาดองคุณเพิ่มคุณ
ตาขึ้นข้างบนเลยครับ
ไปพุ่นก้อนตาตาไปพุ่นก้อนทางพุ่นยังบ่พื้นที่ยังบ่เรียบร้อย
เอาเลี้ยงกันที่ไหนนี่
นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวตรงนี้ก็ได้ครับ
จ้า
ครับ
ลุงจิมลูกละ
โอ้โห
โจ้
ลุงพร
เปิดประตูสุดให้มันสุดเลย โจ้
โจเปิดประตู
โจ้เปิดให้สุด
เอา กินข้างในก็ได้
เลย
เดี๋ยวไป
ยังมัน
จ้าจ้า
เหมือนเดิม
มาเหมือนเดิม
ได้ ช่วยกันไปเนาะทำตั้งแต่
ผมเดี๋ยว
เมื่อเช้าไปตลาดด้วยเมื่อเช้า
อ่ะ
เช้าไป
ฝีมือใครนะ
นี่ฝีมือใครโอ้โหทำทั้งคืนแล้วเมื่อคืนฝีมือ
พี่โกนะคะ วันนี้
ใช่
แต่มีเบื้องหลังเขาทำอยู่ครับ
มีเบื้องหลังใช่ไหมคะ
ลองชิมลองชิม
โกปาคุณตาไปเป็นไงบ้าง
สนุกครับ
สนุกสนุกเนาะ
ทั้งสนุกทั้งเหนื่อยนะตานะ เหนื่อยแต่ก็มีความสุขนะครับ
แต่เรื่องเหนื่อยก็ไม่เท่าไหร่นะสำหรับตานะ
หัวใจวัยรุ่น
ง่วงนอนประมาณนั้นนะ ง่วงนอน
แต่กลับมาขอนแก่นไปไหนไม่ได้เลยร้อนนะตานะ
แต่เมื่อวานเราก็ไปบึงกันนะบึงอะไรบึงแก่นนครเมื่อวานเนาะ
ไปร้านจวน
ไปบึงแก่นนคร
ไปไหม
ไม่ได้ไป
ไปวัดไปที่ไหนไป
แต่เชียงรายมันที่เที่ยวมันเย็นสบายเป็นป่าเป็น
ก็เวลาเห็นลูกหลานขึ้นไลฟ์ก็เข้ามาทักอยู่
ครับผม
เข้ามาทักอยู่ตอนกลางคืน
พวกหนูก็เข้าไปทักพวกอะไรตาอยู่แต่ตาไม่อ่าน
FC ครับ
เอา
ทำไมไม่อ่าน อ่านอยู่อาจจะเปลี่ยนชื่อนะ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นเลยเมื่อคืน
ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะที่
ยืนถ่ายคลิปกลางแดดนะตกใจ
ฝากช่องหน่อยครับ
ฝากช่องไหนคะพี่โก
ช่องจิโก
ตอนนี้กล้องเยอะมาก
ครับ
อะไรที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝาก รบกวนด้วยครับ ขอบคุณครับ
แล้วก็มิยุกิด้วยเนาะ
มียุกิครับแล้วก็มีมิยุกิด้วยครับ
ครับผม
ครับ
ครับเนี่ยฮะล่าสุดก็
ด้วยนะคะ FC
ช่องจิโกจีแปนนะครับผม
ก็เข้าร่มนิดนึงนะครับแดดร้อนนะฮะทุกท่าน ก็บรรยากาศนะฮะที่นาลุงพลนะครับผมนะคุณตาชาญมาถึงแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ ฝากกาแฟทีพีคอฟฟี่ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่ครับ